ลุ่มมอนิเตอร์คุณไปหลบเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะเขามีกลุ่มมอนิเตอร์เพื่อจะติดตามเก็บภาษีให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากที่สุดเพราะว่าเงินภาษีทุกบาททุกสตางค์เขาต้องไปใช้บริหารประเทศ เพราะฉะนั้นประชาชนก็เป็นฟันเฟืองหนึ่งในการที่จะให้เงินมาอยู่ในระบบแล้วให้เงินทำงานโดยตัวแทนของท่านที่ท่านกำลังจะเลือกไปวันที่สิบสี่พฤษภาเนี่ยหรือบางคนอาจจะเลือกก่อนหน้านั้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะบอกช่องทางการใช้เงินภาษีของประชาชนในการบริหารประเทศอ้าวภาษีจบไปละทีนี้ถ้าเกิดว่าปีไหนอ่ะ อย่างปีงบประมาณอย่างปีโควิด สิบเก้า น่ะภาษีมันเก็บไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเขาก็ยืดหยุ่นเขาก็ยืดหยุ่นได้ว่าอ่าเคยเป็นปีภาษีสามสิบเอ็ดมีนาใช่ไหมอาจจะเลื่อนมาแต่ยกเลิกไม่ได้ ยกเลิกการเก็บภาษีไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่ามันถ้าไม่มีภาษีแล้วประเทศเราจะพัฒนาอย่างไรอ่ะมันไม่มีเงินในการทำงานสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะขอบคุณทุกการแชร์รบกวนแชร์คนละแชร์นะคะรบกวนแชร์คนละแชร์ ไปต่อนะทีนี้อาจารย์จะพูดถึงการใช้เงินภาษีของท่านสวัสดีค่ะคุณไพเอ่อคุณภาวินสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนอกห้องในห้องนะยินดีต้อนรับนะอาจารย์ไม่ได้ทักเป็นรายบุคคลอาจารย์ต้องขอโทษด้วยนะห้องของอาจารย์เนี่ยพลาสอนและ on the way นะทักยากนะแต่ก็ถ้าหยุดอาจารย์จะพยายามอ่านคอมเมนต์นะทักทายอาจารย์มานะสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องขอบคุณทุกการแชร์ร่วมกิจกรรมกับผู้จัดได้โดยการเคาะจอยเคาะจอแชร์ค่าเป้าหมายนะคะแล้วก็ช้อปปิ้ง <laughs> นั่นแหละค่ะช้อปปิ้งก็นอกจากจะช่วย TikTok แล้วทั้งสี่ช่องทางเนี่ยช่วย TikTok ด้วยและให้กำลังใจผู้จัดด้วยก็ร่วมกิจกรรมกันได้นะคะอาจารย์ก็ไม่ได้ทักเป็นรายบุคคลต้องขอโทษด้วย ทีนี้มาพูดถึงเงินภาษีตอนนี้เงินภาษีปีหกหกเราจ่ายกันไปแล้วอาจารย์ก็เพิ่งจ่ายไปเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยอาจารย์เป็นข้าราชการบำนาญ อาจารย์ก็มีรายได้เข้ามาใช่ไหมมีรายได้จากเงินบำนาญแล้วก็ไปรายได้ช่องทางอื่นอาจารย์ก็ต้องเสียภาษีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นภาษีไปอยู่ที่กรมสรรพากรแล้วค่ะแต่เงินภาษีที่จะใช้บริหารประเทศตามกฎหมายเขาเรียกว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดยังทำไม่ได้ ตอนนี้เงินที่จะบริหารประเทศในปีหกเจ็ดปีงบประมาณมันเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลา ถึงสามสิบกันยาหนึ่งตุลาหกหกถึงสามสิบกันยาหกเจ็ดอันนั้นเขาเรียกว่าปีงบประมาณตอนเนี้ยมันเป็นปีงบประมาณหกหก รัฐบาลรักษาการเขาใช้เงินงบประมาณปีหกหกแต่เขายังทำอะไรไม่ได้เขาไม่สามารถจะเสนอกฎหมายเอ่องบประมาณใหม่ได้เพราะว่าเขาต้องรอรัฐบาลใหม่ ตอนนี้ท่านเป็นเจ้าของภาษี ทุกท่านที่ฟังอาจารย์อยู่ตอนนี้ท่านคือเจ้าของเงินที่จะให้เลือกคนไปบริหารค่ะ อาจารย์จะมาแนะนำจะมาบอกช่องทางการใช้เงินภาษีของท่านไปให้ตัวแทนที่จะมาจากการเลือกตั้งของท่านในวันที่สิบสี่นี้เราจะรู้แล้ว ตอนเย็นวันที่สิบสี่เราก็รู้ช่องเราก็รู้แนวทางแล้วว่าพรรคไหนจะมา เพราะฉะนั้นตอนนี้เงินภาษีของท่านท่านเสียให้ภาครัฐไปแล้วเขาเอาเงินก้อนนั้นแหละมาทำเป็นร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีคุณบุตรดีสวัสดีค่ะ ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดจะเกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลใหม่ เข้ามาบริหารประเทศเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายต่อสมมุติ ตอนเนี้ยท่านเป็นประชาชนเป็นเจ้าของภาษี ท่านอยู่ในบทบาทที่ท่านกำลังจะเลือก ตัวแทนของท่านไปใช้เงิน ไปใช้เงินภาษีของท่านในการบริหารประเทศตามนโยบายของพรรคที่ท่านเห็นว่ามันเป็นไปได้จริงเพื่อปากท้องประชาชนจริง มีหลายพรรคมา sell idea ให้ท่านตอนนี้ดีเบตที่ช่องไหนช่องไหนท่านไปดูค่ะ อาจารย์ก็จะดูดีเบตค่ะตอนนี้ท่าน survey เลยค่ะ ท่านดูเลยค่ะว่าพรรคไหนที่นโยบายที่ เป็นจริงนโยบายที่จะทำได้จริงพรรคที่จะเป็นรัฐบาลเท่านั้นนโยบายที่จะทำได้จริงต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นถ้าไม่ใช่พรรครัฐบาลทำไม่ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องขอบคุณทุกการแชร์ขอแชร์คนละแชร์นะคะขอแชร์คนละแชร์ขอแชร์ไปคนละแชร์นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายนะว่าจะเลือกอย่างไรท่านอาจจะมีดวงใจนะในดวงใจแล้วก็ได้นะสินค้าตัวต่อไปนะเป็นยาสีฟันสมุนไพรนะคะยาสีฟันสมุนไพรที่อาจารย์ซื้อมาลองใช้เหมือนกันนะคะลองดูนะคะลองเข้าไปดูนะ ขั้นตอนตอนนี้ท่าน survey ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรู้จักคนที่ลงสมัครในแต่ละพื้นที่นะอาจารย์ก็ไม่รู้จักแล้วค่ะอาจารย์อยู่นนทบุรีอาจารย์ไม่รู้จักใครหรอกที่ลงสมัครอะ แต่สิ่งที่อาจารย์จะดูหลักการนะอาจารย์จะแนะนำให้นะคะวิธีการที่จะดูว่าเราจะเลือกใครดูจากนโยบายของพรรคท่านก็ต้องดูค่ะพรรคมีหลากหลายมากเลย พรรคไหนที่นโยบายชัดเจนแล้วก็ ไม่กระทบต่อสามสถาบันหลักของเราคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ค่ะประเทศไทยมาถึงทุกวันนี้ได้มีสามสถาบันหลักคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้าพรรคไหนที่ support ทำให้เสาหลักของเราสามเสาเนี่ยคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ยั้งยืนยง อันนั้นคือไม่กระทบวิถีของไทยค่ะ ไทยมีประวัติศาสตร์ค่ะประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ก่อนที่ไทยมาจนถึงทุกวันนี้ได้ กษัตริย์ของไทยค่ะราชวงศ์ต่างๆทั้งสุโขทัยอยุธยากรุงเทพก็ต้องต่อสู้กันมาเพื่อรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ไทยเรารักษาความเป็นเอกราชมาจนถึงทุกวันเนี่ย ก็ต้องมีสามสถาบันหลักคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อาจารย์ให้ดูเป็นหลักค่ะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่มองว่าสถาบันชาติสถาบันหลักของเราเนี่ย จะไม่ได้รับผลกระทบจากผลของการที่เราเลือกคนใดคนหนึ่งไปท่านก็พิเคราะห์ถึงจุดนั้นเราต้องดูจากประวัติศาสตร์ของเราเราต้องดูจาก ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยมาท่านรู้หรือไม่ว่าพรรคการเมืองบางพรรคที่เขามาใส่เต็มที่เลยตอนเนี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่จากหน้ามือไปหลังมือเปลี่ยนประเทศไทยเจริญก้าวหน้า อนาคตของไทยใหม่เลยแบบเนี้ย บางทีคนในพรรคของเขาน่ะไม่ได้เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ ปู่ย่าตายายของเขามาจากไหนคุณรู้ไหมบางคนมาเสือผืนหมอนใบมา มาอาศัยผืนแผ่นดินไทยอยู่ บรรพบุรุษของเขามาจากเสือผืนหมอนใบมาจากไหนแล้วมาอยู่ในประเทศไทย ลูกหลานโตขึ้นในประเทศไทยก็มาคิดมาเล่นการเมืองจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นท่านก็คิดดีๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องอาจารย์ได้แต่มาบอกในเชิงวิชาการเพราะฉะนั้นพื้นฐานของไทยเสาหลักของไทยคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันนั้นคือหลักการที่อาจารย์จะใช้ในการเลือกค่ะ ใช้ในการเลือกพรรคหรือท่านต่างๆที่จะมองว่าเราต้องมีหลักในการที่จะมองว่าคนที่จะไปใช้เงินแทนเรา คนที่จะไปใช้เงินแทนเราภาษีของเรา คนที่ไปใช้เงินต้องคำนึงถึงสามสถาบันหลักของประเทศไทยประเทศไทยเราไม่เหมือนต่างประเทศค่ะเราจะเอาต่างประเทศมาปรับเปลี่ยนเหมือนกับประเทศไทยไม่ได้ประเทศไทยมีวัฒนธรรมมีประวัติศาสตร์มีเสาหลักของประเทศไทยคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเหล่านี้ต้องเป็นเสาหลักในประเทศอันนั้นพรรคไหนที่มีนโยบายสุดโต่งหรือนโยบายที่เอ่อเปลี่ยนใหม่หมดเลยท่านก็คิดดีๆ บางทีมองว่ามองว่าข้า